ฮะ
มีเก่าเก่ามาขึ้นมาคนอยู่
ฮะ
เก้ามา
เก้ามา
เก่ามา
เก้ามา
เก้ามา
อืม ขึ้นมา
โอ้เพิ่นว่าศูนย์บ่มีเด้
อืม
บ่มีเพิ่นว่าบ่มี
บ้า
อีหลีอาจารย์นี่เพิ่นว่าบ่มีศูนย์
อืม
ก่อนแมันบ่
แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดอาจารย์เดียว งวดนี้ฝันบ่ ฝันจังไดบ่
บ่
ฮะ บ่ฝันแน่บ่
บ่พัน
ฮะ
ไปแต่โดนอยู่สิ
ฝันแน่บ่ครับอาจารย์
บ่บ่พันครับ
บ่ค่อยฝันนะเตะไม่นอนจังไดคือนอนบ่ฝัน
มีแต่ขา
โอ้
มีแต่ขา
ถึกถึกจังก็ถึกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเต็มหันน่ะ
ครับ
มาซี่อยู่ไส
ยักเกี้ยว
ฮะ
ยักเกี้ยว
ซี่หลักกิโล
ครับ
โอ้ถึก บอกถึกกันหลายได้อแต่
อายุแปดเจ็ดก็
หาอยู่
ก็ไอ้นี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์
เจ็ดศูนย์
ฮะ
มาหัวลง
ต้องหนาเจ้ามันสุดยอดอยู่แล้ว
พี่ผายลง
บ่
อืม
อืมมื้อนี้มื้อนี้จะมาทำพิธีขอคือกันเตี่ย
ครับผม
โอ้บ่ได้ฝันน้องกันนี่เนาะเสียดายเนาะบ่ได้ฝันเนาะ
บ่พัน
ฮะ
บ่พัน
บ่ผัน
ให้พันกับบ่พัน
อืม
ครับ
บ่
นี่ขนาดพระพระเยซูพี่
อืม
คอย
พ่อใหญ่ลูกพี่พ่อใหญ่ลูกพี่แล้วเป็นหยัง
เออเออ
คือว่าผันให้แน่
บ่
หืม
บ่ ผมบ่มองพัน ว่าเอาคือเอา
อาจารย์เลขวันนี้ที่มีเก้าบ่
หนึ่ง
ฮะ
อืม
อู้มีเก้าติ
อืม
งวดนี้ที่มีหกบ่
เป็นไปกินแล้ว
ฮะ
ไปใช่แล้ว
อันนี้ก็
บ่ทันแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
บ่ทันแล้ว
บ่ทันเอาโอ้บ่ทันเอาเนาะ อันอันนั้น
บ่ท่านได้เอาเลยบ่ท่านรู้
มี มีเก่าก็
ฮะ
มีเก่าเก่ามาขึ้นมาคนอยู่
ฮะ
เก้ามา
เก้ามา
เก่ามา
เก้ามา
เก้ามา
อืม ขึ้นมา
โอ้เพิ่นว่าศูนย์บ่มีเด้
อืม
บ่มีเพิ่นว่าบ่มี
บ้า อาจารย์ยินมือ
ฮะสู้เพิ่นบ่นี่เพิ่นว่าบ่มีศูนย์
คือ บ้า
อาจารย์ว่ามีศูนย์
อืม
เพิ่นว่าบ่มี
มา เขาเขาเมียเขาเมีย
ฮะ
เขาไม่มีเมียก็ เมีย
โอ้ย ลงเมียกันได้เตี่ย
เออ
โอ้เอาเมียลงกันแล้วว่ะ
เออ
ท่ากันได้เตี่ย
เออ
โอ้เจ้าว่าเจ้าว่ามีเก้ากับศูนย์
เออ
โอ้มีเก้ากับศูนย์มาแท้
บ้า
ศูนย์กับเก้ามาแท้
บ้า
เอาเมียมาลงกันเลยแมันบ่
ท่ากัน
แมน
ไอ้มีเมีย
นั่นบ่
แมน
นี่นี่อาจารย์นี่เพิ่นว่าศูนย์ไม่มีศูนย์ไม่มา
บ้าถูก
นี่
ปาโถ
บ้าถูก
นี่ อาจารย์นี่เพิ่นมา
ไปไปนั่งได้แล้ว ไปนั่งได้แล้วเดี๋ยวไม่หยังเมาไอ้ไอ้หยังอยู่แถว
หืม
ไป
นี้
เว้
<laughs>
ย
บ่ไปตรงบ้านไหน
บอกบอกทุกคนยังเอาเลย
ศูนย์ ศูนย์
ตัวใดก็อาจารย์ ตัวใดมีนั่น
ศูนย์ เก้าก็ศูนย์มาอีก
เก้ากับศูนย์มาอีก
บ่ได้ยินตัวใดก็ค่ะ
เก้าศูนย์มาอีก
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 เออ
นี่อาจารย์นี่เพิ่นว่าศูนย์ไม่มี
พระโถ
นี่
ปาโท
เพิ่นว่ามันมีเลขศูนย์นี่
พระโถ มันยังมันยังคงวิ่งคน
ฮะ
ไม่ได้ไม่ยอน
ไม่แน่ไม่นอน
ไม่แน่ไม่นอนตินึกว่าไม่ยอม
ไม่แน่ไม่นอน
เอ้
ไม่แน่ไม่นอน
ยคักแต่ว่า
ของ
นะคะเอฟ
ของไม่คน
ซี
ฮะ
ของไม่คน
ของมีควรโอ้ของมีขวดมาวะ
โอ้อาจารย์แน่นอน้ใช่ไหม
โอ ของมีขวด
ได้ยินแต่เพิ่นว่าของบ่มีหากของเราบ่มีขวน
ของมีหัก ของมีขวดแน่นอนเลยว่ะ
ของ
อาจารย์เดียว
อาจารย์เดี่ยวแน่นอนมาก
เออ
นั่นไงนั่น
อ่า
อาจารย์แก
ฮะ
อาจารย์ใช้มือ
นี่แหละคนนี่แหละพูดว่าบ่มีศูนย์นี่
บ้าจะ
เออ
ถือ อืมมันใหญ่
มีมี มีตัวใดเนี่ยมีเก้ากับศูนย์มีตัวใดที่มาอีก
บ่ไปใช่
โอ้ยบ่บอก
บ่
บ่บอกแน่บ่
ว่าแต่ว่าเอาเก้าเอาศูนย์ผู้ใดมีตัวเดียวมาจับซะก่อนเนาะ
ฮะ โอ้ยบ่บอกเลยเนาะน่าสิบอกให้เนาะ เก้ากับศูนย์นี่มาคู่กันบ่
ไอ้นี่ เก่าเก่าเขามัน
ฮะ
ถึงอย่าง
ฮะ
เก่าเขามัน
เก้าข้างบนศูนย์ที่อยู่ล่าง ยังจับคู่ติ
โอเคเปล่า
โอเคเปล่า
โอ้ โอเคหรือเปล่า
โอเคเปล่า
อืม
โอเคไหมคะ
แน่นอนค่ะอาจารย์
เก้าอย่างน้อยศูนย์อย่างน้อยเนาะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
บ่ฮู้ห้วย
สามโตมีบอาจารย์บอกแน่
หืม
อืม
บอกสามโตโลด
หืม
เล่นเถอะไอ้ไอ้พี่เอ้ย
เออ
ฮะ
เดี๋ยวยังยังไม่ทำ
โอ้ยเนาะ
อาจารย์
พิธี
สิรอ
บอกสามตัว
เนาะ
สิรอถามแล้วนี่ไหม
หน่อย
บ่
แล้วว่า
ยังยังไม่ทำพิธีเลยมี
ยังบ่ทำพิธีฮู้เลขแล้วบ่นี่
ยังเลย
เออ
หมอ มามามีเก่ากับทุนตัวเอง
เพิ่นว่าบ่มีนี่เราบอกว่ามีศูนย์
อืมมีเมียก็เมีย
เออ
มีเมียยกเมียกันเลย
เออ
เออ
โอ
โอ้งวดนี้มีเก้า
้
เออ
โอ้มีเก้ากับศูนย์
อ่า
เออ
ก้าววน
อ่า
เก้าบน
เออ
ศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่าง
เออ
โอ
เข้าใจ้เปล่า
ยกเมียใส่กันเลยติ
เออ ใช่ใช่
อืม
ดูพี่เคย เจ้าไปให้มีเมีย
เออ
ใจใจใจผู้สาวแอะแอะ
เออน่ะ
คือ
ผู้สาวแอะแอะหมายความ
บ่
เออ
ว่าผู้สาวแอะแอะอ้ออ้อนี่คือแอะแอะ
เอะเอะโอ้
เก้าอยู่บนศูนย์อยู่ล่าง
เออ
ศูนย์ยังดีฮะ
มาหัว
มันบ่บอกแน่เนาะ
อาจารย์กระเพยแน่หลุดปากมาแน่
ฮะ
นั่น
เดี๋ยวรอรอทำพิธี
ต้องให้เพิ่นทำพิธีก่อน
รอทำพิธีอ๋อรอทำพิธี
ก่อนเอาประกอบกัน
ใกล้ใกล้จะได้เวลาแล้วบ่
ไปเดี๋ยวให้เราพักกัน
ใกล้จะได้เวลาหรือยัง
นั่น
เดี๋ยวเรารอเวลา
รอ
อ๋อ
เดี๋ยวไปทางคุณก่อน
เอานั่งพักก่อนเดี๋ยวสิไปพุ่นเด้อประเทศนี้เด้อ
ไปสิจ้า
น่ะไปสิจ้าเอาเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะอาจารย์เดียวสิทำ
พิมพ์
รอเวลา
พิธี
รอ
รอเวลา
รอรอรอ
พิมพ์รอนะคะเอฟ
อื
ซี
ม
อืมงวดนี้เอาศูนย์ไปก่อนเนาะ
อืม
เอาศูนย์
อืม
กับเก้าไปก่อน
อืม
นั่นคือเราช่วยไอ้พี่ผมเป็น
ฮะ
อาจารย์งวดที่แล้วนี่ตัวใดก็
ไอ้แปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม
เออ
โอ้งวดที่แล้วนี่อาจารย์ให้แปดเจ็ดเจ็ดแปด
เออ
งวดนี้
วันนี้วันที่หู
บ่ทันฮู้
ให้ให้รอบ่
ให้รอก่อน
ให้พิมพ์รอสิ
ใจเย็นๆแม่นบ่
ให้กดไลค์ปะพิมพ์รอพิมพ์รอ
มันจะใจร้อน
ฮะ
มันจะใจร้อน
อย่าใจฮ้อน โอ้มันมาจะใจฮ้อนมา
ได้แน่นอนบ่ค่ะ
ยังไงเขากินตรง
อย่าไรของดี
ไปรอทางอาจารย์
ใจเย็น
นะเพราะว่า
โอเค
อยากใจหอยกินเราอยู่ไกล
โอ้มันมาจะใจฮ้อนมา
ได้แน่นอนบ่ค่ะ
ยังไงเขากินตรง
อย่าไรของดี
ไปรอทางอาจารย์
ใจเย็น
นะเพราะว่า
โอเค
อยากใจหอยกินเราอยู่ไกล
แต่ใจฮ้อนก็นำรถไกลมันบ่เอารอกันเด้อทุกคนนะครับ เพิ่นให้มาก่อนมันเกินเกินมาแล้วก็คือศูนย์จะอยู่ล่างมันน่ะเก้าจะอยู่เทิงหั่นล่ะว่าอืม
มาแท้
หืม
มาแท้
มาแท้
อืม
โอ้มามาแท้มานะ
นี่นี่นี่เอาใจผีหวย
ศูนย์ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาเอาได้แท้มันบ่มื้อนี้ศูนย์อยู่ล่างเก้าอยู่เทิงฮะแม่นบ่
เออ
แม่นบ่
แม่น
ศูนย์อยู่ล่างแท้
อย่าง
เก้าอยู่เทิงเก้าหยังก็บ่ทันฮู้ศูนย์หยังก็บ่ทันฮู้
บ่
แต่ว่าได้ศูนย์กับเก้าก่อน
เออ
เอาพี่น้องรอติดตามเด้อนะครับ ว่าอเดียวมันจะให้เป็นตัวใดกันนะครับ ผมเอาเอาเนี่ยไปก่อนล่างนี่คือที่มีศูนย์เนี่ยละว่าเก้าเก้าอยู่เทิง
เออจะให้อ่ะจะให้
ฮะเฮ็ดจังไดก็ศูนย์เห็นปะศูนย์ศูนย์โอ้ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็นล่างมีศูนย์บนมีเก่าเด้อทุกคนนะครับตัวไหนตัวไหนเฮ้ย
มันใจแห้งสองร้อยสองร้อยยังละสองร้อยตัวไหนงวดนี้ตัวไหน
โอ้ย
สองร้อย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม